สวัสดีครับสวนไผ่แทนคุณนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูไผ่เหลืองสีทองนะครับผมซึ่งไผ่เหลืองสีทองนะที่ผมจะพามาดูนี้อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับผม ก็อยู่ใกล้ๆกับที่พักผมเองนะครับผมเดินผ่านทุกวันนะครับผมแต่ว่าวันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ อ่าผมจะพามาดูลักษณะนะครับว่าการเจริญเติบโตของเขามีข้อดีข้อด้อยยังไงบ้างกับพื้นที่ที่จำกัดตรงนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยไผ่เหลืองสีทองนะครับเป็นไผ่ที่เจริญเติบโตได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ หลักๆเลยนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับก็คือ ดินพร้อมน้ำพร้อมแล้วก็มีสารอาหารมีธาตุอาหารปุ๋ยนะครับ ลักษณะลำของเขานี่จะ เหลืองวิบวับเหลือง เหลืองออร่านะครับสะท้อนออกมาได้อย่างดีนะครับผมแต่ว่าไผ่กลุ่มนี้ที่ มาอยู่ตรงนี้นะครับจะมีอยู่แค่สามกอนะครับผมแต่ว่าลักษณะคือจะเป็นกอที่ ไม่ได้มีการจัดการอะไรนอกจากปล่อยไว้เป็นกลุ่มเฉยๆก็มีการตัดยอดด้านบนไว้นะครับเพื่อไม่ให้สูงไปกว่านี้นะครับผม ก็มองดูรวมๆนะครับก็ค่อนข้างจะสวยแต่มันจะมีข้อจำกัดก็คือไผ่เขาไม่ได้ เติบโต อย่างที่ควรจะเป็นนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาดูลักษณะใกล้ๆนะครับว่า ไผ่สีทองตัวเนี้ยทำไมมันดูสวยไม่สุดนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะด้วยข้อจำกัดอย่างที่บอกนะครับว่าด้วยพื้นที่การปลูกเขาปลูกเพื่อประดับจริงๆแล้วก็ไม่ได้มี การดูแลอะไรมากมายนอกจากการตัด ตัดตัดก็คือตัดริดใบออกริดปลายยอดนะครับแต่ว่า มันทำให้ไผ่เขาไม่ได้แสดงศักยภาพลำหรือว่าความสวยงามเขาออกมาโดยตรงนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับว่าเออมันเป็นยังไงนะครับเห็นด้านหลังผมไหมครับ อาจะดูว่าลักษณะนะครับเป็นกอที่ แน่นนะครับผมแน่นจริงๆนะครับผมแล้วก็ที่เห็นนะครับใบนะครับลักษณะนะครับ ใบที่ลักษณะด่างๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่เป็นไผ่ด่างนะครับ ไม่ใช่ใบด่างนะครับแต่ว่าเป็น เป็นลักษณะของ การที่ อาหารไม่พอมากกว่าหรือเปล่านะครับผมแล้วก็รวมไปถึง กอที่แน่นแล้วก็ไม่ ไม่มีการจัดการแต่งกอเลยทั้งสิ้นนะครับกอแน่นมากนะครับผม ซึ่งผมว่ามัน มันมันเป็นความสวยงามที่ที่ฝืนธรรมชาติของเขาเพราะว่าจริงๆแล้วใบของเขาเนี่ยจะต้อง เขียว เขียวขลับนะครับผมซึ่ง มัน มันทำให้ผมสะดุดตานะครับผมแล้วก็สนใจที่จะแวะมาดูนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับเกี่ยวกับ ไผ่กลุ่มนี้นะครับผมว่ามันมีความ โตไม่สุดยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับจากต้นคลิปที่ผมบอกว่านะครับผม ไผ่มันมีลักษณะที่ ไปไม่สุดก็คือ ด้วยขนาดกอนะครับที่แน่นนะครับผมคือแน่นทั้งสามทั้งสามกอเลยนะครับเดี๋ยวให้เดินดูรอบๆก่อน แล้วก็มีลักษณะเดียวกันก็คือ อ่า กอจะแน่นทึบแล้วก็ใบจะมีอาการไหม้แล้วก็แห้งครึ่งหนึ่งนะครับผมดูเผินๆนะครับอาจจะเป็นไผ่ด่างนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับผม นะครับดูกอที่สองนะครับผมก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ช่วงนี้ที่สิงคโปร์ก็ฝน มาวันเว้นวันนะครับผมก็ ถือว่าชุกนะครับผมแต่ว่าก็มีหน่อให้เห็นนะครับ นะครับ ลักษณะ อย่างที่บอกนะครับผม อันนี้จะเป็นลักษณะโดยรวมของเขานะครับผมที่ กองเขามาอยู่รวมกลุ่มกันนะครับผม ซึ่ง สังเกตด้านบนนะครับจะมีการตัดยอดนะครับผม สำหรับยอดอีกลำนั้นก็คือ โผล่ขึ้นมานะครับผม ก็เลยเรามานั่งคุยกันนิดนึงว่าที่ลักษณะเขาเป็นอย่างเงี้ย เกิดจากอะไรนะครับ ก็หลังจากนะครับที่เมื่อกี้นะครับพาชมรอบๆแล้วนะครับผมก็อย่างที่เห็น กันนะครับว่า ไผ่สีทองกลุ่มเนี้ยขาดการบริหารจัดการนะครับผม ขาดอย่างไรนะครับผมผมสรุปได้ประมาณสามข้อนะครับก็คือหนึ่ง กอนี่ไม่มีการสางลำแล้วก็ สางกอด้านล่างให้โล่งนะครับผมเพื่อที่จะโชว์นะครับ ลำ แล้วก็ โชว์ลำแล้วก็มีการสางลำเก่าค้างปีหรือว่าลำเล็กๆกิ่งแขนงที่ ไม่พึงประสงค์นะครับผมออกนะครับผม เท่าที่ควรหรือว่าไม่ทำเลยนะครับจากจากที่ดูนะครับก็คือไม่น่าจะไม่ทำเลยนอกจากการตัดปลาย แล้วก็ตัดแต่งกิ่งด้านข้างบ้างตามตามการนะครับตามเวลาตามครบรอบจำนวนนะครับเท่าที่ดูลักษณะนะครับผมส่วนข้อที่สองนะครับนอกจากการไม่ไม่บำรุงไม่ไม่ตัดแต่งกิ่งไม่มีการสางกอแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือ จะ ไม่มีการบำรุงธาตุอาหารนะครับดูแล้ว ทำให้ ไผ่สีทองตัวเนี้ยที่คิดว่าจะสวยงาม ลำสีทองเปล่งประกายออกมานะครับเหมือนที่ผมเคยเห็นเคยปลูกไว้นะครับ ก็เลยทำให้ เขา drop ไปนะครับผมก็คือไม่สวยเท่าที่ควรนะครับผม เป็นเหตุนะครับให้ เขาแสดงผลออกมานะครับในลักษณะของความสวยงามที่เกิดจากการ ขาดสารอาหารหรือว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดีพอนะครับ ก็คือ ลักษณะที่ชัดเจนที่ผมมองเห็นก็คือ ตัวใบไผ่นะครับผมทั้งสามกอนี่เป็นเหมือนกันเลยก็คือจะมีการใบไหม้นะครับผม แห้งแทรกระหว่างใบทุกเป็นทุกกอเลยนะครับผมซึ่งมองเผินๆมาจากไกลๆนะครับผมมองเผินๆเดินเดินผ่านมาแป๊บนึงถ้าไม่สังเกตอ่ะจะมองว่าเป็น ไผ่สีทองที่มีใบด่างนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นเป็นใบที่แห้งแล้วก็ไหม้นะครับสลับกัน ทั้งกอเลยนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตรงนี้นะครับถ้าที่สิงคโปร์ มีไม่มีกฎหมายอะไรที่มันรุนแรงที่วุ่นวายอะไรเงี้ยมากมายนะครับผมอาจจะ เข้ามาดูแลจัดการนะครับแต่ที่นี่ไม่ได้นะครับผมก็ เราต้อง ดูอยู่ห่างๆแล้วก็ยังห่วงๆนะครับผมเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับ ก็ คิดว่านะครับ สำหรับใครนะครับที่ปลูกไผ่เหลืองสีทองอยู่ไผ่เป็นเป็นอะไรที่ดูแลง่ายก็จริงนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับว่า ในความดูแลง่ายการโตง่ายของเขาการโตเร็วของเขา ก็ต้องมีการเอาใจใส่บ้างนะครับน้ำปุ๋ยนะครับ ไม่ต้องดูแลเขาตลอด เวลาแต่ก็คือใส่ใจเขาบ้างนะครับผมรดน้ำ ตามควรให้ปุ๋ยนะครับผมแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเป็นครั้งคราวนะครับผมสม่ำเสมอด้วยนะครับผมแล้วก็เขาจะตอบ สนองเราด้วยการให้ลำสวยๆหน่อสวยๆนะครับอย่างไผ่สีทองนะครับอย่างที่บอก มันเป็นไผ่สายประดับนะก็สำหรับผมก็คือผมก็มองเป็นไผ่มงคลตัวหนึ่งเลยแหละ ที่ควรจะมีติดติดบ้านติดสวนไว้นะครับผมด้วยความเป็นลำสีทองของเขานี่แหละนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับปลูกไว้ประดับแล้วก็เพื่อสร้างความจรรโลงใจให้กับเรานะครับอย่างน้อยไผ่ก็ให้ร่มเงานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ พามาคุยกันเรื่องไผ่สีทองเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ไม่ได้ทำคลิปมาพักหนึ่งแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ ลุยกับงานอยู่นะครับวุ่นๆอยู่ก็ คิดว่าช่วงหลังจากนี้ก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นนะครับผมก็จะพาไปตะลุยนะครับผม ดูหน่อไม้นะครับผมที่สวนสาธารณะนะครับผมซึ่ง ช่วงนี้หน้าฝนเข้า เข้าชุกแล้ว หน่อไม้น่าจะมีให้เราดูแน่นอนนะครับผม มารอชมดูกันว่าผมจะพาไปดูหน่ออะไรบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้สวนไผ่แทนคุณก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็จะมาอัปเดตกันเป็นระยะระยะเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆวันนี้สวนไผ่แทนคุณขอลาไปก่อนสวัสดีครับ